ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอมันเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www
.com www.mokose.com
โทร 0846132424
อะไรยังไงบ้าง
อะไรนะ
ความรัก
ก็ไม่ได้คุยกันแล้วค่ะ ก็อย่างที่บอกไป
ที่คนจะแบบตีความไปอีกอย่างไหม มีตัวตนหรือเปล่าหรืออะไร
จริงๆก็อย่างที่บอกยังไงก็คือต้องตีความอยู่แล้วค่ะ แล้ว ก็มันไม่ใช่เราก็จะฝืนกันไงก็คือก็ต้องเดินหน้าต่อไปแล้วก็ เขาก็คือต้องไปหาคนที่เหมาะเขาเราก็คือเดินหน้า หาคนที่ใช่
รู้สึกแย่ไหมว่าเขาแบบพอมีข่าวมาแบบว่าคนบอกว่า คนนี้ไม่มีตัวตนจริงพูดขึ้นมาเองอะไร
กี้ว่าแบบกี้คงไม่จำเป็นต้องแบบ ถ่ายรูปโชว์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้ากี้มั่นใจ กับคนคนหนึ่งที่กี้มั่นใจอ่ะ เชื่อว่ากี้จะเดินแบบจูงมือเขาไปไหนก็ได้ที่ที่กี้ต้องการ เพราะว่าคนนั้นเป็นแฟนกี้แต่ว่า คนที่เข้ามาเราก็มีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ แล้วก็ถ้าไม่ใช่ก็ แยกย้ายไปก็คือเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะคะที่มันมี เขาเรียกว่าเป็นคำพูดมันก็คือคิดได้แต่ละคนนะคะ แต่ว่า เราก็รู้ชีวิตเราแล้วเราก็มีความสุขกับเราเองก็พอแล้วค่ะ
แต่คนว่ายังไม่ทันได้เจอเปิดตัว
เลยยังไปกันแล้ว
มันของกี้มัน หลายอย่างค่ะทั้งภาษาแล้วก็คือ ความวัฒนธรรมแล้วก็หลาย ๆ เรื่อง คือการที่จะคุยกันมันก็มีเรื่องละเอียดซับซ้อนเล็กน้อยเยอะไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าคุยแล้วใช้เวลา2 เดือนแล้วมันไม่ใช่ก็ ดีกว่าที่จะคบกันแล้วก็เลิก
แค่2 เดือน
จริงๆเพื่อนๆหรือคนรอบข้างเคยเจอกับเขาไหมคะ
มีแต่น้องคนหนึ่งนะคะแล้วก็พี่คนหนึ่งที่ได้เจอแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสเจอ เพราะว่า เหมือนเขาก็ยุ่งแล้วเราก็แบบเหมือนกับ ช่วงเวลามันเหมือนว่ามันคบกันแล้วมัน ไม่ค่อยดีอะค่ะเรารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนดีกว่า
กี้ก็ยังไม่เคยเจอตัวเขาเลย
ก็เจอแล้วแต่ว่าไม่ได้เจอกันแบบ
บ่อย
ใช่ค่ะ
ที่จะสานสัมพันธ์ต่อได้อะไรอย่างงี้
ไม่ใช่ไม่มี
ที่ผ่านมาเราเสียใจไหมครับพี่
ยังไม่ทันเสียใจคือมันเป็นการเรียนรู้อะค่ะ แล้วก็ยังไม่ทันจะรู้สึกอะไรเลย แล้วก็เหมือนกับ โชคดีที่เรากับเขาเนี่ยเหมือนกับว่าพอรู้แล้วไม่ใช่ก็ แยกกันไปเลยดีกว่า แล้วก็มันก็ง่าย คุณแม่อะคะก็คุณแม่เขาก็โอเค แล้วก็คิดว่าการที่คนคนหนึงจะเดินไปกับเราเนี่ยมันหลายอย่างที่มันนอกจากคลิกแล้ว มันก็ มีหลายอย่างที่มันต้องแบบเข้ากันจริงๆอะค่ะ ก็คงต้องตามหากันต่อไป
นี่กลัวคนรอบข้างจะเสียใจไหมเพราะว่าบางคนที่แบบว่าเออชื่นชอบเราพอเห็นว่าเรา
ค่ะ
เออ
จะมีข่าวดีจะแต่งงานเขาก็แบบเออเอาใจช่วยแต่พอตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว
เอาใจช่วยอะไรเงี้ย
ก็ คงในอนาคตก็คงมีนะคะมันก็คงมีคนใหม่คือเราเปิดใจอยู่แล้วค่ะคือก็ไม่ได้ปิดอยู่แล้วก็ ยังไงคนก็ทุกคนอยากให้กี้มีเจอแต่สิ่งดีๆเพราะฉะนั้นก็ข่าวแต่งงานยังไงเดี๋ยวในอนาคตก็ต้องมีอยู่แล้วเพราะเราก็ต้องแต่งงานใช่ไหมคะก็ไม่เป็นไร
คิดว่ามันเร็วเกินไปไหมคะเหมือนกับว่าเราเพิ่งออกมาเปิดตัวแล้วก็ต้องแบบ
ก็ชีวิตคนมันไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็มันไม่ผิดหรอกที่เราจะเรียนรู้คน2 เดือนแล้วเราจะไม่คุยกัน เพราะว่าคนเรามันเรียนรู้ได้แล้วก็มีพบมีจากมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วค่ะกี้ไม่ได้มองว่า ทำไมจะช้าไปหรือเร็วไปคือกี้มองว่าถ้ามันไม่ใช่ก็จบ
รอตามคำทำนายอยู่ไหม
แล้วตอนนี้
ถ้ามันอาจจะเป็นจริงก็ได้แต่ก็ไม่รู้ในอนาคต
อีก2 ปีนะ
ไม่ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อีกปีเดียว
เดี๋ยวปีเดียวแล้วมั้ง
กี้จ๋าหลังจากที่กี้เปิดใจไปแล้วว่ากี้แบบว่าเลิกกับเขาแล้ว feedback เป็นยังไงบ้าง
ที่แต่บอก เสียงแบบฮู้แบบว่า จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกไม่บางคนก็เหมือนแบบเขาคงแบบอยากให้เราเจอสิ่งดีๆอะค่ะแล้วก็เหมือนแบบไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
แล้วอย่างหนุ่มๆล่ะคะมีแบบดีดากรีดกราดกันไหม
ก็มีแบบเราเปิดใจอะค่ะก็ในอนาคตก็เดี๋ยวว่ากันต่อไป
มีเข้ามาคุยหรือยังคุย
เข้ามาคุยแล้ว
มีค่ะคุยก็คือเปิดใจอะเราคือเราพอเราไม่ได้คุยกับคนนั้นเราก็เปิดใจก็รับสมัครต่อไป
นอกวงการนักธุรกิจข้างนอก
คงเป็นนอกวงการ
ขับเฟอร์รารี่หรือเปล่า
ไม่มี ขับเฟอร์รารี่ไม่มีค่ะเป็นคนนอกวงการ
แบบมีใครเป็นพิเศษหรือยังตอนนี้คุยกับใครแบบว่า
มีคุยอยู่ค่ะมีคุยอยู่แต่ว่ายังไม่พิเศษก็คุยกันไปเรื่อย
คนเดียว
เยอะไหมคะ
ๆอะไรนะคะ
เยอะไหม
ไว้ในอนาคตก่อน
<laughs> แสดงว่ามีเข้ามาหลาย
ไม่มีหลายคนหนูไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่ามีเราเปิดใจอะค่ะแล้วก็ไม่รีบร้อนค่ะ
ที่คุยอยู่คลิกยังไงถูกใจกันยังไงบ้าง
<laughs> เดี๋ยวก็ดูกันต่อไปค่ะ
กี้แล้วเรื่องดีๆของกี้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิเรื่องดีๆเรื่องดีกำลังเข้ามาแล้ว ค่ะ
หนัง
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว